ก็ถือเอาเยี่ยงอย่าง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่นได้เห็นภาพเหล่านั้นมา ก็เอามาประพฤติเป็นเยี่ยงอย่าง เนี่ย ตามสายกินตลอด เรื่องศีลข้อเดียวเท่านั้นน่ะ นำตัวเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติ ก็ปลูกฝังให้วงศกุลเราเนี่ยดีมีความสุขราบรื่น จะยากดีมีจนอะไรหาความสุขได้นั่นแหละเป็นยอดของชีวิตที่ต้องการ คนจะมั่งมีสีสุขอะไรไม่มีความสุขมันก็ไร้ผล มันก็เป็นชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ ไอ้สุขอื่นสุขใดมันไม่เท่ากับสุขในอริยทรัพย์คือสุขที่มีศีลมีธรรม สุขภายนอกเรียกว่าวิบัติได้ที่มีทรัพย์มียศถาบรรดาศักดิ์มีทรัพย์สินคารมากมาย แต่มันก็วิบัติได้เซ็นชื่อเก๊กผิดไปที่เดียวนะหมด <laughs> หรือว่ากระทำอะไรไปพลาดพลั้งไปนิดเดียวก็หมดกันเท่านั้นทั้งชื่อเสียงทั้งทรัพย์สิน ดังนั้นจึงให้ปลูกฝัง บารมีของพุทธพงศ์บรมโพธิสัตว์ที่นี่ท่านพิจารณาอย่างกว้างขวางว่าจะโปรดญาติของท่านท่านอย่างไรดี จะโปรดตัวเองให้พ้นจากทุกข์ได้วิธีใดดีแล้วก็จะโปรดสัตว์โลกทั้งหลายให้ได้รับความสุขพ้นจากทุกข์ได้ด้วยวิธีใด ท่านก็เลยมาวางแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติธรรมต้องมีศีล เป็นภาคพื้นก่อน และการมีศีลนี่ก็ดำเนินรอยตามพุทธพงศ์บรมโพธิสัตว์องค์แล้วแล้วที่ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้ามา คือศีลบารมีเป็นบารมีหนึ่งในบารมีสิบทัศ ถ้ามาแจกออก เป็นสามสามบารมีก็เรียกว่าบารมีสามสิบทัศ ที่พระพุทธเจ้าใช้ตั้งสัจจะวาจาให้เดือดร้อนถึงแม่พระธรณี ขึ้นมาล้างผลาญพวกมารทั้งหลายที่มาทำลายพระพุทธเจ้า มา ห้ามพระพุทธเจ้าไม่ให้ตรัสรู้บนรัตนบัลลังก์ ว่าแผ่นดินของเขาทั้งนั้น ไม่ใช่ของพระองค์ พระองค์บอกว่าได้ทำบุญกรวดน้ำมานานนักหนาแล้วหลายภพหลายกัปหลายกัลป์ แม่ธรณีถึงทนอยู่ไม่ได้แม่ธรณีก็คือเทพยดาที่ประจำในผืนแผ่นดินปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ เทพยดาประจำแผ่นดินประจำอากาศ ประจำจักรวาล ก็ยังมีอยู่ ส่วนภูมิเจ้าที่นั้นก็อีกเทวดาอีกประเภทหนึ่ง สิ่งเหล่านี้มีปรากฏอยู่แล้วทั้งนั้น มีหน้าที่แต่ละหน้าที่ ฉะนั้นการมีศีลนี่ เราต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดี ให้ดี แต่ก็ไม่ใช่ดีเลิศลอยไปจนกระทั่งรับยังไม่ได้ <laughs> ดีลอยไปแล้ว ดีว่าเราพอจะรักษาได้ถ้าเรารักครอบครัวรักลูกหลานรักภรรยาสามี